โอเคครับ คลิปในวันนี้เนาะก็จะเกี่ยวกับ part รายสัปดาห์ในสัปดาห์ที่สี่แล้วใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่แล้ว
ก็จะมีอะไรอย่างไรก็เตรียมไปดูกันครับผม ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเนาะเราจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของเราอีกด้วยครับ ส่วน Discord นะครับสามารถเข้าได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมหรือว่าที่แบนในช่องก็ได้เช่นกันนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะโอเคครับนั้นไปดูเนื้อหาวันนี้กันเลยดีกว่าโอเคครับก็มาถึง quest ที่หนึ่งกันแล้วนะครับนั่นคือการชนะด้วยตัวละครนะครับที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสมาชิกของ Order of the Acid Iron นะก็จะเป็นพวกเหมือนตัวใน part สี่ใช่ไหมครับคุณเจมส์
ใช่
แต่ว่ามันมีแค่บางตัวนะไม่ใช่ทุกตัวโอเคครับนั้นก็มาดูกันนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างตัวแรกครับจะเป็นส่วนของเซอร์โรแลนครับเซอร์โรแลนก็เป็นตัวที่สามารถทำ quest นี้ได้ครับผมตัวต่อไปเนาะก็จะเป็นส่วนของตัวไหนเลยแป๊บนึงนะครับมองก่อนอ่ะตัวนี้ตัวนี้ไดอาน่าไดอาน่าก็เป็นตัวที่สามารถทำได้ครับผมตัวต่อไปที่สามารถทำได้นะครับนั่นคือจาร่าครับจาร่าก็เป็นตัวที่สามารถทำ quest นี้ได้นะตัวต่อไปเนาะก็จะเป็นส่วนของโมเด็กซ์นะครับโมเด็กก็มีตัวนึงที่ทำได้แล้วก็ตัวสุดท้ายครับผมก็จะเป็นส่วนของ แอสไซอาก็เป็นตัวนี้สามารถทำได้นะครับผมก็ทำได้ทั้งหมดห้าตัวนี้นะเดี๋ยวทวนให้ดูอีกรอบหนึ่งก็คือตัวแรกเซอร์โรแลนนะครับผมตัวที่สองดาน่าตัวที่สามจาร่าตัวที่สี่โมเด็กก็ตัวที่ห้า เอส อาร์ ครับโอเคครับไปดูที่ quest ต่อไปกันเลยดีกว่าโอเคครับมาถึง quest ที่สองแล้วเนาะนั่นคือการ เค โอ ศัตรูด้วย cannon หรือปืนใหญ่นั่นเองครับก็ยังไงก็ได้เลยนะครับผมขอแค่ใช้ปืนใหญ่นะในการ
เย่
เค โอ ศัตรูนะครับผมโอเคครับไปดูที่ quest ต่อไปกันเลยดีกว่าโอเคครับมาดูต่อที่ quest ต่อไปนะนั่นคือการทำ damage ด้วยท่าหนักของบัสเตอร์เองครับก็ยังไงก็ได้เลยขอแค่เป็นท่าหนักนะครับผมโอเคก็แบ่งท่าหนักแบ่งแบ่งบนพื้นกับกลางอากาศนะก็เริ่มจากขั้นแรกคือ เอ็น หก ก็คือท่าหนักธรรมดาเลยครับต่อไปก็คือ side six ก็คือท่าหนักบวกทิศทางนั่นเองครับโอเคครับต่อไปเนาะก็คือท่าหนักบวกล่างนะหรือว่า down six โอเคครับต่อไปนะท่ากลางอากาศท่าแรกคือ recovery ครับคือท่าหนักกลางอากาศเฉยๆเลยครับโอเคต่อไปครับคือ ground pound ครับคือท่าหนักกลางอากาศบวกล่างครับบายแล้วเพื่อนโอเคประมาณนี้ไปต่อที่ quest ต่อไปกันเลยดีกว่าครับโอเคครับมาถึง quest ต่อไปแล้วนั่นคือการทำ damage ด้วยท่าเบาของคาต้าครับหรือว่ามีคู่ก็ยังไงก็ได้เลยนะครับขอแค่ใช้คาต้าทำ damage ด้วยท่าเบาโอเคครับท่าเบาแบบบนพื้นกับกลางอากาศท่าแรกครับคือ End Light ครับก็คือท่าเบาธรรมดาเลยครับ โอเคครับ ต่อไปครับคือท่าเบาบวกทิศทางหรือว่า side ride ครับ ก็คือท่าเบาบวกทิศทางนั่นเองครับผม โอเคครับ ต่อไปคือท่าเบาบวกล่างครับ หรือว่า down ride เป็นท่าเบาบวกล่างเลยครับผม โอเคครับ ต่อไปคือท่าเบากลางอากาศท่าแรกคือ N air ครับ ก็คือท่าเบากลางอากาศครับ โอเคครับ ต่อไปคือท่าเบากลางอากาศบวกทิศทางหรือว่า side air ครับ โอเค แล้วก็ท่าสุดท้ายก็คือ down air ก็คือท่าเบากลางอากาศบวกล่างนั่นเองครับ โอเคครับ ประมาณนี้เนาะก็ไปต่อที่ quest ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ก็มาถึง quest ต่อไปแล้วเนาะนั่นคือการ interrupt recovery attack นะครับก็คือการขัด recovery ของฝั่งข้ามนะ ก็ยังไงก็ได้เลยขอแค่เป็นการขัดสมมุติเลย เอาใหม่มาทำทำกัน
อืม
โอเค นะครับ ก็แบบนี้เป็นตัวอย่างนะ คือความจริงไม่ต้องใช้ซิก็ได้ใช่ไหมคุณเจมส์ขอแค่เป็นการขัด recover
ใช่
ก็คือแบบสมมุติเขา recover ขึ้นมาเราขัดได้ก็พอนะครับ แต่ส่วนใหญ่เวลา recover เราขัดได้มันขึ้นดาวใช่ไหมคุณเจมส์โอเค
โอ้ย
ขอไม่สมมุติแล้วกันนะเพราะไม่น่าติดโชว์ <laughs> โอเคครับ ไปต่อที่
อืม
quest ต่อไปดีกว่า โอเคครับ ก็มาถึง quest ต่อไปแล้วเนาะนั่นคือการตีศัตรูให้ไปโดนระเบิดแปะพื้นนั่นเองนะ นะครับแค่นี้เลยนะ ซึ่งความยากง่ายก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ
อืม
บางทีคุณแปะไว้ไม่ก็ตีไปไม่โดนนั่นแหละนะครับ ก็แล้วแต่ดวงนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ก็ไปดูต่อที่ quest ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ มาถึง quest สุดท้ายแล้วเนาะนั่นคือการ เค โอ ศัตรูครับด้วยท่าเบากลางอากาศนะ ก็คือเบาธรรมดาแล้วนะก็คือ เอ็น แอร์ แหละ
เดี๋ยวงัดเองดีกว่า
ตาย อันนี้เป็นการสมมุตินะครับผม ก็คือแค่
อืม
เค โอ ด้วยท่า เอ็น แอร์ ให้ได้นะครับผมครับ เพราะ เอ็น แอร์ ก็คือท่าเบากลางอากาศนะเออนะครับ โอเคครับ ไปต่อที่สรุปประจำสัปดาห์กันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ก็มาสู่ช่วงสรุปประจำสัปดาห์กันแล้วนะครับผม ก็จะเป็นช่วงที่เราจะมาสรุปให้ฟังนะว่า quest ในสัปดาห์นั้นๆทำยังไงนะครับผม โอเค ก็มาดูกันใน quest ที่หนึ่งเลยเนาะนั่นคือการชนะด้วยตัวละครครับที่เคยเป็นสมาชิกของกลุ่ม The Order of the Asset Lion นะครับผมก็จะเป็นตัวที่พูดไปในคลิปเลยนะก็มีพวกโรแลนด์พวกนี้แหละครับผมต่อไปครับใน quest ที่สองเนาะนั่นคือการ เค โอ ศัตรูด้วยปืนใหญ่หรือ cannon เองครับต่อไปครับใน quest ที่สามเนาะนั่นคือการทำ damage ด้วยท่าหนักครับของบัสเตอร์นะหรือว่าปืนคู่นั่นเองครับผมต่อไปครับใน quest ที่สี่เนาะนั่นคือการทำ damage ด้วยท่าเบาครับของมีคู่หรือคาร่าครับต่อไปครับใน quest ที่ห้าเนาะนั่นคือการขัด recovery ของฝั่งข้ามนะก็บอกไปหมดแล้วโอเคต่อไปครับใน quest ที่หกเนาะนั่นคือการตีศัตรูให้ไปโดนระเบิดแปะพื้นนั่นเองนะแล้วก็ quest สุดท้ายนะครับผมนั่นคือการ เค โอ ศัตรูครับด้วยท่าเบากลางอากาศครับผมธรรมดานะธรรมดาก็คือ เอ็น แอร์ แหละเออโอเคครับไปต่อที่ เอ็ม วี พี ประจำสัปดาห์นะก็คลิปนี้ก็มี เอ็ม วี พี ครบเลยนะครับในคลิปก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีใครบ้างคนแรกนะจะเป็นส่วนของลินเฟยนะครับที่สามารถทำในส่วนของคาต้าได้และทำในส่วนของคันนอนได้ครับตัวต่อไปก็จะเป็นส่วนของรูเชียนครับที่สามารถทำในส่วนของคาต้าได้และทำในส่วนของบัสเตอร์ได้ครับแล้วต่อไปก็เป็นโค้ด เอ็ม ใช่ไหมคุณเจม
ใใช่
เพราะอย่าง เอส อาร์ นะครับที่สามารถทำในส่วนของอ่า Buster ได้ Cannon ได้ แล้วยังทำ The Asset Lion ได้อีกด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้เนอกสำหรับคลิปในวันนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับผม กับความหันษาของ quest นะครับ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้ากระดิ่งได้ด้วยก็ดีครับผม แล้วก็ถ้าอยากรู้อะไรอยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับอ่านอยู่เสมอนะถ้าเกิดอ่านช้าอ่านเร็วก็ขึ้นอยู่ว่าเห็นตอนไหนแหละนะครับผมโอเคครับประมาณนี้ ก็สวัสดีครับผม